ตรงนี้เดิมเนี่ยมันก็เป็นที่คนเดินผ่าน
ครับ
และไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่สวยด้วยไม่มีอะไร
ค่ะ
ใช่ไม่มีอะไรใช่ครับรกๆอยู่หน่อย
รกร้าง เออ
แล้วก็เอามา ทำให้เป็นสวนน้ำตก
ครับ
แล้วได้รับนะฮะได้รับเงินบริจาคจาก นักศึกษาเก่าคณะ
เหรอฮะ
อ๋อ
รัฐประศาสตร์ 2 ล้านบาท
โอ้
เนี่ย2 ล้านบาทเอามาทำ
โอ้โหมาสวย
นะครับ
โห
เลยอ่ะ
นะซึ่ง
มันเหมือนสวนน้ำตกนะคะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ดูเหมือนสวนน้ำอย่างนี้เลยค่ะ
ฮะ ตรงนี้นะคุณเทพสิทธิ์อาคารกีฬาสโมสรของเราข้างในเนี่ยเป็นฟิตเนสนะฮ
ครับ โอ้
อ๋อ
ะในนี้เรามี
โหเหรอ
ค่ะ
ฟิตเนสแบบระดับโรงแรม4 ดาว 5 ดาวเลยนะ
อย่างนั้นเลยฮะ
มี squat นะครับ
แล้วศิษย์เก่าใช้ได้ไหมอาจารย์
มีใช้ได้เลยใช้ได้มาแล้วใช้ได้เลย
เหรอฮะ ไม่ต้องเอาถอยสวยอาจารย์นะ
นะ ไม่ต้องนะไม่ต้องใช้ได้เลย
ขอใช้เลยนะโอ้โหงั้นผมต้องมาใช้แล้ว
มีโรงยิมนะฮะโอ้โหแล้วจริงๆเรามีคลินิกที่ระดับโรงพยาบาลเอกชนเลยนะ น้ำตกสายม่าน
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
นะครับเราให้มันตกมาเหมือนสายม่านมี2ด้านนะฮะด้านนี้เหมือนสายม่าน
อ๋อ
อ๋อด้านนั้นก็มีด้วยฮะ
ด้าน
อีกด้านอีกตรงข้ามเนี่ยเป็นน้ำตกกระเซ็นเป็นเงินบริจาคของสมาคมอีก
อ๋อใช่หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เนี่ยเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นสมาคมศิษย์เก่าบริจาคครับ
ดีจังเลยอ่ะดูมีส่วนร่วมใช่หนูว่า
เราสลักชื่อไว้ให้เลย
โห
เท่มาก
แล้วถาวร
อาจารย์
เลยอ่ะ
มั่นคง อาคารเนี่ยเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างกำลังทำฐานรากอยู่กำลังทำฐานรากอันนี้เป็นอาคารนวมินทราธิราช
อ๋อใช่พี่
อ๋อ
เป็นพระนามพระราชทาน
ครับครับ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
อาคารเนี่ยสูง 20 ชั้น
อืม
นะครับแล้วก็มีชั้นใต้ดิน 2 ชั้น
ครับ
ข้างบน 10 ชั้นจะเป็นสำนักงาน
โอเค
แล้วข้างล่าง 10 ชั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียน
ครับ
แล้วก็ชั้นใต้ดิน 2 ชั้นจอดรถ 400 คันตึกนี้คือตึกเรากำลังอยู่เนี่ยฮะเป็นอาคารเป็นโมเดลของอาคารสยามบรมราชกุมารีเนี่ยตึกที่เรายืนอยู่นะครับอาคารสูง 15 ชั้นแล้วข้างด้านหน้านี่ก็เป็นห้องประชุม 2 ชั้นนะครับ
อืม
แล้วก็
ไม่นะเนี่ยสำนักที่การ
อันนี้คือตึกอำนวยการ
อันนี้เท่
ที่เราเรียกว่าอาคารนราธิปพงศ์ประพันธ์
ครับ
ค่ะ
และอีก 2 เดือนจะเสร็จ
ครับ
นะแล้ว
2 เดือนเสร็จแล้วอาจารย์โอ้โหเร็วมากเลย
นี่ก็อีก 2 เดือนจะเสร็จแล้วจวนแล้วฮะจวนแล้วฮะเรากำลังทำตกแต่งภายในควบคู่กันไปด้วย
ครับ
นะขณะนี้นะครับซึ่งจะสูง 11 ชั้น และข้างบนดาดฟ้าก็จะเป็นที่สำหรับจัดงานได้
ครับ
ในระยะหลังเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนห้องประชุมนะครับ
ครับ
ต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับเราทำระดับ world class หมด
อื
มีอุปกรณ์ครบหมดฮะเข้าไปในห้องเรียนเนี่ยเวทีจัดสวย
ม โอ้อาจารย์เห็นชื่อแล้วก็เรียกว่าสยบเลยนะฮะ
ครับอันนี้เรา Hall of Fame เนี่ยในมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงเขามักจะมี
ครับ
นะเพื่อจะใช้เป็นสถานที่สำหรับสิ่งสำคัญต่างๆนะฮะนะเช่น
ครับ
ผู้บริหารที่สำคัญนะจริงๆแล้วนะห้องนี้นะฮะเราได้จัดให้ศิลปินระดับชาติ ได้วาดพระบรมรูปของในหลวงอันนี้ก็ได้อาจารย์สุวัฒน์นะจากศิลปากรนะที่ท่านช่วยวาดภาพนี้ให้นะครับซึ่งตรงนี้เราถือว่าเป็นภาพสำคัญเนื่องจากว่าเป็นภาพที่พระองค์ท่านทรงครุย
เพื่อมอบ
นะและเป็นครุยที่พระองค์มาพระราชทาน ปริญญาบัตรครั้งแรกเมื่อปี 2513 นะฮะที่นิด้านะฮะภาพตรงข้ามเนี่ยก็อันนี้วาดโดยศิลปินแห่งชาตินะท่านศาสตราจารย์
2513
ปรีชานะฮะเถาทองนะครับข้างบนเนี่ยจะมีฝนตกเห็นไหมครับแล้วก็เนี่ยแล้วจะมีธรรมชาติของประเทศไทยแล้วมีพระบรมมหาราชวังนะครับนะเสร็จแล้วก็มาถึงภาพพระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงกลางก็เป็นภาพที่พระองค์ ได้มาพระราชทานปริญญาบัตรให้กับนิด้าเมื่อ 2513 นะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นที่สำหรับการ
เลี้ยงรับรองแขกบ้านแขกเมืองต่าง
เรียงรับรองทั้งแขกสำคัญในประเทศต่างประเทศแล้วก็ด้านนี้เนี่ยเราก็จะตั้งใจว่าในอนาคตเนี่ยเราจะติดภาพเป็นภาพแผ่นโลหะนะฮะของนักวิชาการที่ได้รับรางวัลนักวิชาการของนิด้าที่ได้รับรางวัลที่สำคัญหรือศิษย์เก่าของนิด้าที่ได้รับรางวัลสำคัญเราก็เตรียมไว้
ก็จะเป็นการเชิดชู
นะฮะใช่ฮะนะอันนี้ก็ต้องการให้คนที่เข้ามาใช้ในห้องนี้นะด้วยความรู้สึกภูมิใจ นะครับ
โอ้ คุณผู้ชมครับคงเรียกว่ารู้จักนิด้ากันเรียกว่าอย่างละเอียดอ่อนรู้ก็เรียกว่าย้อนประวัติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือสถาบันศึกษาบัณฑิตศึกษาแห่งแรกของประเทศด้วย อายุ 45 ปี แล้วก็เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะเพิ่มคุณภาพของบัณฑิตศึกษานั้นที่จะมาพัฒนาประเทศท่านอาจารย์สมบัติได้พูดไว้อย่างถ่องแท้นะครับ ปัจจุบันภายใต้การบริหารของท่านอธิการบดีศาสตราจารย์ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์คงเป็นที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่า Wisdom for Change ที่ท่านตั้งเป็นมอตโต้ของมหาลัยนั้น สมกับคำนี้จริงๆครับแล้วก็มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ
กทมเขาจัดประกวด
ครับ
สถาบันการศึกษาเนี่ยเราได้เหรียญทองประเภทวิทยาลัยในสวนด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหเป็น Green University
ครับเป็น Green University เลยทีเดียวนะครับ
ผู้ชมครับนี่แหละครับคือความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของสถาบันนิด้าแห่งนี้หรือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ โอ้แล้ววันนี้ผมและน้องมิจิรู้สึกขอบพระคุณและซาบซึ้งที่อาจารย์ได้พา ทัวร์นิด้าอย่างเรียกว่าอย่างอินใจเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ปลาบปลื้มของเราจริงๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
ค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ แขก CEO ของเราจะเป็นท่านไหนนะคะ ต้องติดตามทุกวันอาทิตย์ที่ 2 และ 4 ของเดือนค่ะ กับรายการ CEO ซี้ปึ๊ก
ซีเปครับ
วันนี้นะคะเมจิแล้วก็คุณต่างนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ครับหลักคิดในการทำงานที่สำคัญนะครับนอกจากจะ คิดดีทำดีมีประโยชน์แล้วยังไม่พอนะฮะยังต้องทำให้ถูกต้องด้วย จากประสบการณ์ในชีวิตของการบริหารงานของผมนะครับว่างานทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะเป็นอย่างดีถ้าเรานะเอาให้ความเอาใจใส่ ติดตามควบคุมกำกับอย่างใกล้ชิดนะผมบอกกับเพื่อนร่วมงานว่ามาตรการที่จะทำให้การควบคุมและติดตามงานมีประสิทธิภาพเนี่ยผมเรียกว่า effective monitoring การกำกับที่มีประสิทธิภาพจะเป็นหลักการประกันของความสำเร็จได้อย่างดีนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราลงมือทำงานแล้วนะแล้วเราตรวจสอบอยู่เสมอว่ามันมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนแล้วเข้าไปจัดการแก้ไขเสียให้มันทันการมันก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นักบริหารทั้งที่ดีนะฮะจะต้องยึดมั่นในความถูกต้องยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมผลงานที่สำเร็จมาแต่ว่าอยู่บน พื้นฐานของความไม่ถูกต้องเนี่ยในสุดมันจะเป็นความอัปยศของชีวิตนะเพราะฉะนั้นนอกจากความสำเร็จที่เราต้องการแล้วต้องให้มั่นใจด้วยฮะว่าความสำเร็จนั้นอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องของความดีงามครับ
เอ๊ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
เมจิฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยเราอยู่ที่ไหน วันนี้สิงห์ฮาร์เลย์ตัวจริงแนวหน้าของเมืองไทยจะพาเมจิและคุณผู้ชมไปพบกับดร.ประภัสร์ จงสงวนเนี่ยล่ะ
ในการทำงานเนี่ยนะครับถ้าเราไม่พูดความจริงกันนะฮะเราบอกความจริงครึ่งเดียวหรือบอกความจริงบางส่วนเนี่ย
อ้าวสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีครับ
การทำงานเนี่ยจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานเนี่ยทุกคนที่อยู่ในทีมต้องพูดความจริงกันก่อนนะครับพูดความจริงกัน
ยังไม่เป็นยังไม่เป็น ครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เป็นลูกค้านั่นเองแต่
จะได้รู้ว่าปัญหามันคืออะไรนะฮะถ้ารู้ปัญหาคืออะไรเนี่ยเราก็สามารถ
ว่าเป็นลูกค้า
นี่เป็น accessory ไหมพี่
ที่จะแก้มันได้แต่ถ้าเราไม่พูดความจริงกันพูดบางส่วนเนี่ยนะครับมันแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับแล้วมันทำให้เสียเวลาเสียทุกๆอย่างแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับบนพื้นฐานข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าการทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะฝ่าฟันทุกๆเรื่องไปได้นะครับ